สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาหาเห็ด ผึ้งขม กว่าจะเจอก็เหยียบโดนนะเมื่อกี้ ขึ้นตรงขอนไม้ผุๆ เจอผึ้งขมหนึ่งดอกจ้ะ มากับพี่ไก่ค่ะ เอาไปทำแจ่ว เริ่มแห้งนะเนี่ย อันนี้เห็ดดินนะคะ kremlor เดี๋ยวเราจะชิมนะว่าเผ็ดไหม ถ้าไม่เผ็ดก็กินได้ เผ็ดก็ไม่เอา ไม่เผ็ด kremlor เอาไม่เผ็ด ไม่เผ็ด เอา วันนี้เราจะทำแจ่วเห็ดค่ะ นี่เห็นไหม ได้ละ3ดอก ผึ้งขมแล้วก็เห็ดดิน มากับพี่ไก่ พี่ไก่อยู่ข้างหน้านู่นค่ะ อันนี้เห็ดดินโดนกินซะ ตรงนี้ก็มีอีกดอกนึง เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวชิมดูนะ เก็บมาชิมดูว่าเผ็ดไหม ถ้าไม่เผ็ดเราจะเอา แต่ว่ามีความเสี่ยงว่ามันจะเผ็ด สีแดงอะมักจะเผ็ด ชิมนิดนึง ไม่เผ็ดค่ะ ได้
เดินหรือเปล่า
สองดอก เหลืองแห้งๆ ขาใหญ่นะ โอ้ยขาใหญ่มากเลย โอ้โห เห็ดขาอ้วนมาก อีกดอกนึง เพื่อนมัน เจอทีเป็นคู่ค่ะ สะอาดมาเลย เริ่มแห้งแล้วเนี่ย นี่ก็มีเนี่ย
เยอะอยู่นะ
เยอะนะ ปีแล้วจุดนี้จุดเดียวอะ
เหรอเต็มเลยใช่ไหม
ครึ่งตะกร้า
โอ้โห มันยังไม่ถึงหรือเปล่าตรงนั้นเนาะ
ยังมันยังไม่ถึง
แสดงว่าอุ้ยนั่นกลุ่มนั่นหมงนี่หลายหลายอยู่นั่น
ใช่ไหม
เห็นไหม
ยังไม่เห็นหรอกแต่ว่า
นี่ตรงมือพี่นี่
มันเป็นวงกว้างเลยปีที่แล้วที่เก็บอะ
เป็นกระจุกเลย
พี่ไก่เก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย
ให้พี่เก็บให้
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเก็บให้หนู ถ้าจะเก็บเก็บเอาเอง แต่ถ้าจะให้หนูว่าไม่ต้องเก็บเดี๋ยวจะเก็บเอง
โอเค
โอ้ยขึ้นมานานแล้วเนี่ย โดนแดดเผาซะแห้งเลย
โดนแดดเนาะ ดอกสวยอยู่เนาะทำไมโดนแดด
เสียดาย
แดดเผามัน
นี่กลุ่มที่ใหญ่อยู่นี่
จุกนึงเลย
อันนี้หลายดอกใหญ่กว่าเพื่อนนะเนี่ย เห็ด เปราะมาก หลายดอกอยู่นะเนี่ย
ฝั่งนั้นเก็บแล้วเหรอ
ฮะ
ว่าพี่เห็นแวบๆอยู่แถวนั้นน่ะ
ยัง
เนี่ย
ขอตัดขาตรงนี้ก่อน พอทำน้ำพริกแล้ววันนี้รอดแล้ว
ได้แล้วเนี่ย มีแค่ตรงนี้ที่เดียวแล้วมีอีกไหมตรงข้างหน้า
ไม่มีละ
อ๋อปีที่แล้วมีแค่ตรงนี้ทำไมหมองจำได้อะ
มีจุด
ว่าตรงนี้มี
ก็เพราะมันมีจุดเดียวไงถึงจำได้
ฮะทำไมรู้ว่ามีตรงนี้
ก็เดินหาไงจ๊ะเจ๊ เดินหาจนเจอ
แสดงว่ามีหมองเจอคนเดียวที่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามีคนอื่นเจอหรือเปล่านะ ติดถนนเลย หาวแล้วพี่ไก่
หายพี่นะ จะหายพี่นะ
เห็ดดิน รุ่นนี้สีเขียว อร่อยค่ะ อร่อย สวยมากเลย kremla เปล่าจ้า ชุ่มมากค่ะเห็ดดอกนี้ อันนี้ล้าขึ้นค่ะตัดออก นี่ ส่วนนี้สมบูรณ์ นี่ค่ะ อัปเดตตะกร้า พอทำน้ำพริกอยู่นะ
หายป่านนี้พี่ก็ไม่มาหรอก
เครมล่ะ Kremla เห็ดดิน โอ้ยสวยมากเลย ยังอ่อนอยู่ค่ะ เอา ขาโดนแมงกิน ตัดขาออกเอาแต่หมวกนะคะ หนอนเต็มเลย ส่วนนี้เราเอา เห็ดดินค่ะ kremla สีนี้อร่อย ผึ้งหวานของพี่ไก่กลับเห็ดให้ดูหน่อยพี่ไก่
มันเน่า
อ๋อ หัวไม่เน่า
มันเน่ากว่าตีนพี่ตัดออกหนอนเจาะอยู่
เออตีนเน่าว่างั้นแต่หัวมาก็ยังดี
ตีนเน่า
เก็บไปเก็บไป เหลือง
สวยเนาะ
น่ะตรงนั้นน่ะดอกใหญ่เห็นใช่ไหม กับแปลงพริก
ขนาดนี้แหละกรุบกรุบ
โอ้ย แสงจ้ามากเลย
กรุบกรุบ
สวยอยู่นะ
ตามพี่นั่นนะนี่ดอกนี่
นี่ อันนี้ taggsvamp เห็ดหนามค่ะหนามส้มนะรุ่นนี้ เห็นไหม อ่อนมาก อ่อนมากๆเลยเอาค่ะ อ่อนมากๆเลย หนามส้ม มาแล้ว ถนนม้านะคะเนี่ย ถนนเส้นนี้เขาชอบขี่ม้า คนเข้ามาขี่ม้าค่ะ เก็บเลยไม่งั้นเดี๋ยวม้าก็จะมาเหยียบมัน มันจะไม่ได้โตละ นี่เดี๋ยวข้างหน้านี้อีกนะ ข้างหน้าก็มี วันนี้เราจะทำแจ่วเห็ดรวมค่ะ ตาอย่างละนิด ไปรวมกันนะ ใส่ น้ำพริกเห็ด ทำน้ำพริกเห็ด กี่ดอกเอ่ย สวยมากเลยตรงนี้ ขึ้นเรียงกัน4ดอก 2ดอก 3 4ดอกงามๆ ชุ่มมากเลย สวยมากเลย กลุ่มสุดท้าย
อืม
ปิดคลิปวันนี้พี่ไก่
<laughs>
โหมันเรียงแถวกันออกมาให้พี่ไก่เก็บแล้วนะมันขึ้นมานานแล้วนะเห็ดเริ่มแห้งแล้วนะ
อืม เริ่มแห้งแล้วถ้าโดนฝนนี่โอ้ย ฉันละรอดตายแล้ววันนี้
ก็ตายแล้ว
<laughs> เนี่ย
หลายดอกอยู่นะเนี่ย
หลายเลย ขนาดนี้ กำลังอร่อยเลยผัด
ใช่
ใส่กระเทียม
กรุบกรุบกรอบเนาะ
อืม
โอ้ยยุงเยอะ
พี่ชอบขนาดนี้แหละบานมากก็ไม่ชอบ ผัดใส่กระเทียมแซ่บขนาด
โอ้ยได้อยู่นะน่ะ กลับค่ะกลับ เราจะต้มเห็ดนะคะใส่เกลือค่ะ ต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำเนาะเพราะว่ามันมีบางตัวที่ขมนะคะ ก็ต้มรวมไปเลยค่ะเสร็จแล้วค่อยนำมาทำเมนูต่อไปเนาะ เราจะล้างให้สะอาดนะคะ วันนี้เป็นพริกแกงกะปิค่ะ ก็มีพริกหอมแดง แล้วก็ อะไรอีกกระเทียมแล้วก็กะปิ เราจะผัดให้หอมเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ เร่งไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเด็ดใบแมงลักมาใส่นิดนึงนะ เพิ่มความหอมค่ะ ไม่ต้องปรุงรสเลย อร่อยแล้ว โอ้โห แซ่บมาก หอมมากเลย หอมมาก หอมมากๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟ เดี๋ยวเราจะชิมเห็ดผึ้งขมนะ ว่า ขมมากน้อยแค่ไหน เมื่อกี้ชิม น้ำผัดไม่ขมนะคะ เพราะว่าผึ้งขมมันมีเห็ดตัวอื่นมา ผสมวันนี้ ขมนิดเดียวค่ะ แทบจะไม่มีความขมเลย ราดข้าวอีกแล้ว วันนี้เมนูราดข้าว ง่ายๆค่ะ ง่ายแต่อร่อย น่าทานมากเลย เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ แซ่บมาก วันนี้มีความขมนิดเดียวจริงๆ แบบว่าขม กำลังอร่อย เพราะว่ามันมีเห็ดหลายตัวนะคะ ที่ไม่ขม แซ่บมากค่ะเห็ดรวม